สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้พบกับ KruNok ในรายวิชาภาษาไทยนะคะลูก ค่ะ เรามาทำความรู้จักมาตรฐานตัวชี้วัดกันก่อนนะคะท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านท 3.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระแอได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ประสมสระแอได้ถูกต้อง สระแอเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น แอ อ่านว่าสระแอ เรามาฝึกอ่านคำประสมด้วยสระแอกันนะคะ แย แส ยอแอแย สอแอแส แย แส แจ กัน จอแอแจ กออะนอกัน แจ กัน แบ มือ บอแอแบ มออือมือ แบ มือ แพ ปลา พอแอแพ ปอลออาปา แพ ปลา แชมพู ชอแอมอแชม พออูพู แชมพู แจว เรือ จอแอวอแจว รอเอือเรือ แจว เรือ แจกแจง จอแอกอแจก จอแองอแจง แจกแจง แดดแรง ดอแอดอแดด รอแองอแรง แดดแรง แวววาว วอแอวอแวว วออาวอวาว แวววาว แสงแดด สอแองอแสง ดอแอดอแดด แสงแดด แอบแฝง อแอบอแอบ ฝอแองอแฝง แอบแฝง แตกแยก ตอแอกอแตก ยอแอกอแยก แตกแยก แตกหัก ตอแอกอแตก หออะกอหัก แตกหัก แตงกวา ตอแองอแตง กอวออากวา แตงกวา แตงโม ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม แปรผัน ปอรอแอ แปร ผออะนอผัน แปรผัน แมงมุม มอแองอแมง มออุมอมุม แมงมุม แมงดา มอแองอแมง ดออาดา แมงดา แยกแยะ ยอแอกอแยก ยอแอะแยะ แยกแยะ แสงไฟ สอแองอแสง ฟอไอไฟ แสงไฟ กระแต กรออะกระ ตอแอแต กระแต กระแส กรออะกระ สอแอแส กระแส กระแชง กรออะกระ ชอแอ งอแชง กระแชง กระแอม กรออะกระ อแอมอแอม กระแอม ตะแคง ตออะตะ คอแองอแคง ตะแคง คะแนน คออะคะ นอแอนอแนน คะแนน ชะแลง ชออะชะ ลอแอ งอแลง ชะแลง ตะแบง ตออะตะ บอแอ งอแบง ตะแบง ประแจ ปอรออะประ จอแอแจ ประแจ พะแนง พออะพะ นอแอ งอแนง พะแนง ระแหง รออะระ หอแอ งอแหง ระแหง มะแม มออะมะ มอแอแม มะแม ระแวง รออะระ วอแอ งอแวง ระแวง มันแก้ว มออะนอมัน กอแอวอแก้ว มันแก้ว ลับแล ลออะบอลับ ลอแอแล ลับแล รังแก รออะงอรัง กอแอแก รังแก รังแค รออะงอรัง คอแอแค รังแค กาแฟ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ ฝาแฝด ฝออาฝา ฝอแอดอแฝด ฝาแฝด ทาแผล ทออาทา ผอลอแอแผล ทาแผล รุนแรง รออุนอรุน รอแองอแรง รุนแรง วางแผน วออางอวาง ผอแอนอแผน วางแผน สีแดง สออีสี ดอแองอแดง สีแดง สีแสด สอ อี สี สอ แอ ดอ แสด สีแสด ดูแล ดอ อู ดู ลอ แอ แล ดูแล ภูแล พอ อู ภู ลอ แอ แล ภูแล แนะแนว นอ แอะ แนะ นอ แอ วอ แนว แนะแนว นกแสก นอ โอกอ นก สอ แอ กอ แสก นกแสก คม แฝก คอ โอ มอ คม ฝอ แอ กอ แฝก คม แฝก ตัวแบน ตอ อัว ตัว บอ แอ นอ แบน ตัวแบน ตัวแป ตอ อัว ตัว ปอ รอ แอ แปร ตัวแปร ตัวแทน ตอ อัว ตัว ทอ แอ นอ แทน ตัวแทน หวงแหน หอ อัว งอ หวง หอ แอ นอ แหน หวงแหน งอ แขน งอ อ งอ ขอ แอ นอ แขน งอ แขน จอ แจ จอ อ จอ จอ แอ แจ จอ แจ ตอ แย ตอ อ ตอ ยอ แอ แย ตอ แย ทอ แสง ทอ อ ทอ สอ แอ งอ แสง ทอ แสง วอ แว วอ อ วอ วอ แอ แว วอ แว ดอกแค ดอ อ กอ ดอก คอ แอ แค ดอกแค กำแพง กอ อำ กำ พอ แอ งอ แพง กำแพง จำแนก จอ อำ จำ นอ แอ กอ แนก จำแนก คำแพง คอ อำ คำ พอ แอ งอ แพง คำแพง ตำแย ตอ อำ ตำ ยอ แอ แย ตำแย รำแพน รอ อำ รำ พอ แอ นอ แพน รำแพน ลำแขน ลอ อำ ลำ ขอ แอ นอ แขน ลำแขน สำแดง สออำสำ ดอแอ งอ แดง สำแดง เบา แรง บอ เอา เบา รอ แอ งอ แรง เบา แรง ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะในการอ่านคำสระแอ คุณครูก็ต้องขอขอบใจนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนทุกคนมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการอ่านคำประสมสระแอ ขอให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่องและก็อ่านเก่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณนกก็ต้องขอสวัสดีค่ะ